อันนี้มาถึงวันนี้มาที่ไหนคะ
เรามาที่ลานรักแคมป์ครับ ตอนนี้ 9:20
งานอะไรคะวันนี้
ก็ เป็นงานSpringbar Thailand ใช่ไหม
ใช่แล้ว
โอ้โฮงาน Official นะครับ
แล้วก
งานนี้เป็นงานที่ยิ่งใหญ่
็ งานใหญ่โตมาก
ใหญ่โตมาก
ดูสิ
มองไปทางไหนก็
เต็นท์ งามงาม งาม
สุด
เดี๋ยวจะถ่าย
ๆบรรยากาศคืน
โอ้มันไกลนิดนึงนะคะ
เรามีที่กางแล้วกางใกล้ๆหมู่บ้านเขานั่นแหละแล้วก็
ได้ที่กลางแล้ว ก็ต้องไปรวมกับหมู่บ้าน
ครับลองไปดูกัน นะครับว่าบรรยากาศมันจะเป็นยังไงตอนเย็นน่าจะสนุกครึกครื้นนะครับ
เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะ
นะครับ ครับ
นะคะ จะได้รูปแบบซูมๆหน่อย
นี่เสื้อผ้าเราต้องเก็บไว้ร่วมกิจกรรมตอนเย็นไหมเนี่ย
มีเราต้องเปลี่ยนเสื้อของ Springbar เรายังไม่ได้ลงทะเบียน Springbar เลย
อ๋อ โอเค อันนี้เสื้อของเสื้อต่างหาก
อันนี้เสื้อ Hijack
อ๋อ
สีสวยมาก
สวย
เราชอบสีนี้ คัสตาร์ด
ฉีกคัสตาร์ดสวย
แล้วเดี๋ยวเราต้องไปลงทะเบียนกับ Springbar ก่อน โอ้ถ่ายตรงนี้สวยมากเลย
สวย Set up เต็นท์เสร็จเรียบร้อย
สภาพ คิดถึงเชียงใหม่
<laughs> เป็นธรรมดา
อุณหภูมิน่าจะประมาณ
คนก็จะเยอะนิดนึงนะครับ
39 องศาเซลเซียส ได้ wristband 2อันนะคะ แล้วก็ มีสติกเกอร์ Springbar สวยๆ2อัน แล้วก็มี ส่ง เขียนชื่อเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็เลขที่ member มี3อัน ส่งชิงรางวัล อยากได้รางวัล <laughs> แล้วก็เสื้อเราจะได้3ตัว อันนี้เสื้อ ร่วมงาน และนี้เสื้อของ member 1ตัว
ว่า
<laughs> กำลัง
ได้ได้แปลว่า
ตอนนี้เป็นไงบ้าง
รอดูเขาตีกลองอ้อ
ได้ได้แปลว่าได้นะครับ
อันนี้ก็
เรียนเชิญสมาชิกนะครับเรียนเชิญสมาชิกเรียนเชิญสมาชิกใน
11:30 มาร่วมกิจกรรมกับกลุ่มไฮแจ็คก่อนเป็นกิจกรรมของกลุ่ม
ไฮแจ็คของเรานะครับ ไม่เริ่ม ผ่านไหมยัง
ไม่ใช่กิจกรรมของ Official
ขยับมาข้างหน้าก่อนก็ได้นะครับขยับมาข้างหน้า ไม่ต้องกลัวร้อนครับยังไงก็ร้อนกว่านี้ ปิดถนนปิดถนน3 4ปิดถนน เปิดฟ้าสปริงมา ไฮแจ็ค ปิดถนนเปิดฟ้าสปริงมาไฮแจ็ค1 2 1 2 3 1 2 1 2เฮ้ ตบมือให้ตัวเอง ตึงก็จะตึงตึงตึงก็จะตึงตึงตึงก็จะตึงโปรโปรโปรโมชั่นโอเคนะเมื่อกี้สาธิต ได้ไหมได้ไหมจังหวะมันไปตามบทเพลงตึงตึงก็จะตึงตึงตึงก็จะตึงตึงตึงก็จะตึงโปรโปรโปรโมชั่นได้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 ป้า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 ตบมือ ใจเลยที่มันมีลูก3 คนมันเด้งดีมากอะคิดดู
คือทำกิจกรรมกลุ่มเสร็จแล้ว แล้วก็ตอนนี้ก็เวลาใกล้จะบ่ายโมงแล้ว ก็พักกินข้าวเที่ยงแป๊บหนึ่ง แต่ข้าวเที่ยงเราไม่ได้เตรียมมาเลย เราก็เลยไปขอพี่เขามา น่ารักมาก
อภินันทนาการของกลุ่ม Hijack นะครับ
ใช่ค่ะ มีห่อหมก
อืม
มีส้มตำ ก็บัวลอยเผือก
บัวลอยใช่แล้วเดี๋ยวตอนบ่ายโมงก็จะมีกิจกรรมช่วงบ่ายนะ
ใช่ กิจกรรมของ Springbar Official ใช่
สปริงบาร์ใหญ่ อืม
ถึง 4 โมงเย็น
แล้วเหมือนจะมีการเปิดตัวเต็นท์ใหม่ด้วยนะ
ใช่ รอดูนะ
อืมโอเคกินก่อนกินก่อน
รอเดี๋ยวจับฉลากได้
จะบ่ายโมงแล้วไปรีบกินเดี๋ยวรีบไปร่วมกิจกรรมกับเขาครับ
ในวันนี้ใน 3 กล่องนี้ นอกจากจะเป็นสีใหม่ ที่คนไทยเรียกร้องแล้ว
วันนี้มีเปิดตัวเต็นท์ใหม่
เดี๋ยวท่านมาดูกันว่าสเปค ความสำคัญอยู่ที่สเปค สเปคที่คนไทยเรียกร้อง สเปคที่มันเหมาะกับอากาศ ในบ้านเรา สเปคที่มันเหมาะกับภูมิประเทศในบ้านเราวันนี้
Springbar ของเรานะครับ เป็นการรวมพลนะครับที่มากที่สุดในโลกครับเกาหลีก็ 60 นะครับ ญี่ปุ่นก็แค่ 30 กว่านะครับ แต่ประเทศไทยคือเฉพาะเต็นท์รุ่นใหม่ๆนะครับคือ 250 หลังนะครับ ที่เรา limit ไว้นะครับ แล้วก็วินเทจอีกประมาณ 60 หลังนะครับ ขอบคุณมากๆจากใจเลยนะครับผม ในฐานะที่เป็นตัวแทนนะครับ การเป็นตัวแทนมีอยู่ 2 ส่วนนะครับ ก็คือไม่ใช่แค่ขายอย่างเดียวนะครับ สิ่งที่สำคัญไม่แพ้การขายก็คือการบริการหลังการขายนะครับ ซึ่งทาง US Camp พยายามที่จะรักษาส่วนนี้ไว้นะครับ เราสามารถ service ให้ลูกค้าได้แทบจะทุกส่วนของเต็นท์หมดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะซื้อเองนำเข้าเองเป็นของวินเทจนะครับ หรือว่าจะซื้อผ่านตัวแทนนะครับ เราจะบริการให้ทั้งหมดเลยนะครับผม ขอบคุณมากครับ
Good afternoon. I love Thailand campers. I love you. Thank you for being here. I have never seen this many Springbar tents in one place in my life.
โอเคครับคุณแจ็คก็บอกว่าไม่เคยเห็นการรวมตัวกันของคน Springbar ที่เยอะขนาดนี้ครับขอเสียงด้วยครับ
It is truly an honor. It's an honor.
เป็นเกียรติของคุณแจ็คเหมือนกันนะครับ
So I was thinking about my time in Springbar tents. I have probably spent 2,000 nights in a Springbar tent.
คุณแจ็คบอกว่าก็คิดถึงช่วงเวลาที่เธอได้ใช้เวลาใน Springbar เต็นท์เนาะมากกว่า 200 คืนที่อยู่ใน Springbar เต็นท์นะครับ 2,000 2,000 โทษทีครับ2,000 คืนครับ
นะคะเราจะเริ่มลงมีดกรีดเปิดกล่องกันเลยนะคะนับถอยหลังดีไหมคะ Countdown yes Countdown จาก 100 โอ้นานเกินไป Just kidding <laughs> อ่ะห้าเนาะ five เนาะ five โอเค เรามาร่วมนับถอยหลังพร้อมๆกันนะคะ five four three two one เอาละค่ะ CJ 100นะคะ สีสวยนะ นี่คือ OD Green นะคะ เดี๋ยวได้มาดูรายละเอียดกันหลังจากที่มีการขึ้นทรงกันแล้วนะคะ แอบสังเกตเห็นโลโก้นิดนึง มีความพิเศษตรงโลโก้ด้วยนิดนึงนะ แต่มันไม่ได้พิเศษแค่โลโก้เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวมีให้เห็นอีกชัดๆตอนที่ขึ้นทรงแล้วนะคะ เอาละค่ะ
แล้วก็ไม่ใช่แค่ในเรื่องของความสวยงามนะครับที่เป็นเสาสีดำนะครับแต่ในเรื่องของฟังก์ชันหรือการใช้งานเนี่ยให้ในเรื่องของการต่อต้านการกัดกร่อนต่างๆเนี่ยทำได้ทนมากขึ้นนะครับ
นี่คือการออกแบบให้เหมาะกับเมืองร้อนอย่างเราในการระบายอากาศนะคะ โลโก้นะคะ มีความเท่
So new Leisure Port color. I think that the thing we wanted to do with the new Classic Jack and the Leisure Port was just to have a family.
มาก เสานะคะ สีดำนะคะ แล้วหลายคนบอกว่าเฮ้ยเหมือน Natural เลยไม่เหมือนค่ะ ไม่เหมือนถ้าท่านดูดีๆ สีดูนนี้จะมีความแตกต่าง นี่คือแรงบันดาลจากแรงบันดาลใจนะคะจากยูทาห์นะคะ
เป็นไงครับวันนี้เปิดตัว สีดูนครับสีใหม่สวยมาก เป็นสีของอะไรนะทะเลทรายที่ยูทาห์ใช่ไหม
สีทะเลทรายที่ยูทาห์มาอยู่กับแม่เถอะลูก
อืม
<laughs> คืนนี้
แล้วตรงนู้นอีกครับตรงนู้นเป็นสี สีทหารนี่ สุดเลยนะ ครับก็ตอนนี้งานช่วงบ่ายก็ เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับ มีการเปิดตัวเต็นท์3รุ่นนะเป็นสีสวยมากเลย มีเลเชอร์พอร์ตสีทหารนะครับก็มีแจ็ค100แจ็ค140สีทหาร แล้วก็มีสีใหม่สีดูน
อืม
นะครับ ตะลึงสวยงามเปิดที่นี่ที่แรกที่เดียวในโลกนะ แล้วก็เป็นสีที่ทำเฉพาะคนไทยเท่านั้นนะแล้วยังไงตอนนี้กิจกรรมเสร็จแล้วเดี๋ยวแล้วก็ช่วงหัวค่ำก็จะมีงาน จับฉลากที่ยิ่งใหญ่และทุกคนก็คือ
นี่
เว้าวอน
ลุ้นลุ้นลูกสาวคนนี้สีนี้
ลุ้นกัน เพราะว่า รางวัลก็คือ3เต็นท์นี่แหละ ที่เขาบอกเขาจะให้นะฮะ ก็มาลองดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง หวังว่าบุญ
<laughs> บุญกุศลทั้งหมด <laughs> นิมนต์หลวงพ่อทุกวันเลยตอนนี้
ขอให้มาลงวันนี้วันนี้ต้อง องค์ต้องลงให้ได้นะครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกันอีกทีนะครับ
รับจากมือลุงแจ็คเองเลย
รับจากมือลุงแจ็คเลยค่ะ ทั้งหมดมีทั้งหมด 17 รางวัล
อ่าฮะ
สำหรับท่านที่ไปครบ 3 จอยนะคะ 17 รางวัล ส่วนที่พี่แป้งให้จับฉลากเมื่อกี้2 รางวัล ที่ทุกคนบอกว่าทำไมหนูจับได้เต็นท์ล่ะ
ครับ
หนูได้แต่ลูกเต็นท์รางวัลมันมีน้อยลูกเดี๋ยวปีหน้าว่ากันใหม่
อ่าฮะ อ่าฮะ
อีก2 รางวัลคือคนที่มาในวันนี้
อ๋อก็แสดงว่าเป็น2รางวัลของผู้โชคดี
ตัวจริงเสียงจริงอยากดูท่า โชคดีโชคดีนะได้รางวัลด้วย ครับก็นี้ก็อภินันทนาการจากเต็นท์พี่ข้างๆ
<laughs>
เต็นท์วากาบอน
หมาน้อย
มากับหมาน้อยที่มาให้มา2กระป๋องนะครับคืนนี้น่าจะสนุกแล้ว
<laughs>
รอดแล้วครับคืนนี้รอดแล้ว จากโควต้ามี2กลายเป็น4นะคืนนี้ไม่รู้จะหมู่หรือจ่า
ก็กินสองเหมือนเดิมแล้วเก็บไว้อีกสอง
ว่ากันอีกที
<laughs>
ครับตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศตอน กลางคืนแล้วนะครับ ก็เสียงดนตรี มีบรรยากาศแสงไฟนะฮะสนุกสนานแน่นอนคืนนี้นะฮะ แล้ววันนี้โควต้าได้หลายกระป๋องด้วย
เพราะได้มาจาก
<laughs> พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
พี่คนอื่น
ก็บรรยากาศเดี๋ยวไปพาไปดูบรรยากาศในงาน แสงไฟกำลังสวยเลย
ฉันเข้าใจที่อยู่ กับเขาที่จากไป วันไหนที่เธอต้องร้องไห้ จะไปเคียงข้างเธอ
Product line อะไรที่น่าสนใจออกมาแน่ๆนะครับ เพราะว่ารอบนี้ได้ไอเดียเยอะมากนะครับ
ว้าว ได้ไอเดียเยอะมากเลยเหรอคะ ตื่นเต้นแค่ฟังก็ตื่นเต้นแล้วนะคะ And Mr. Jordan Voucher 1,000 บาทจากแคมป์เราเหมาลานนะคะ 10 ใบมารัวๆเลยค่ะ 10 ใบมารัวๆเลยนะคะ 1 0062 คุณมาริสานะคะ คุณมาริสาได้กระเป๋า tote ไป และลำดับสุดท้ายของกระเป๋า tote จาก US Camp บัตรสีแดงค่ะ 0150เขียวนะคะ สีเขียวนะคะ หมายเลข 0010 คุณวิภาวดีนะคะ พี่วิภาวดีนะคะ อุ้ยมีเสียงดีใจกรี๊ดกราดกันด้วยเหรอ
Morning ตอนเช้าค่ะทุกคน นานจะ
เมื่อคืนหนาวนะ
หนาวมากเมื่อคืน
อืมหนาว
แต่มันก็ประมาณ23 23 23 24เนาะ
อืม
แต่แบบ
มีลมเนาะ
ในป่ามันอาจจะ เย็นอ่ะเย็นเลยอ่ะต้องเอาเสื้อแขนยาวมาใส่เลย
อืม
เมื่อคืนก็ ดนตรีก็เพราะ <laughs> ชอบมาก แต่เราไม่ได้รางวัลอะไรเลย มีลุ้นเต็นท์ต้องสองตัวเลยชอบพอร์ตสองตัว ไม่ได้เลยค่ะ ที่นี่
แก่งลานรักหรือว่าลานรักแคมป์นะ แต่บางที search มาจะงงๆแก่งลานรักกับลานรักแคมป์เป็นที่เดียวกันนะ
ลานรักแคมป์ ที่เดียวกันโอ้กว้างกว้างใหญ่ไพศาลเรามารอบสองแล้วแต่รอบแรก
อืม ก็มางานนี้แหละเมื่อปีที่แล้ว
เออรอบแรกเราก็มางาน Springbar เนี่ยแหละปีที่แล้ว
จะเป็นมาครั้งที่หนึ่ง
แต่เรายังไม่ได้อัดไม่ได้ทำคลิปเนาะ
อืมใช่
เออ
แก่งลานรักนี่กว้างใหญ่ไพศาลมากเลย
เออกว้างมีแบบเป็นสิบสิบลานเนาะ
เป็นสิบ สิบสิบลานเลยนะ
เออคือเหมือนกับว่า มันจะไม่ซ้ำกัน
อืม
เออเหมือนจะแบบวิวแต่ละจุดก็จะไม่ซ้ำกันช่วงนี้น้ำแห้งแล้วนะคะ
อืม อืม
เออก็คือไม่มีน้ำให้เด็กๆเล่นแล้วแต่อากาศกลางคืนก็ยังดีอยู่กลางวันร้อนปกติ
แต่อากาศดี อืมอืม
ห้องน้ำดี
สะอาดดีมาก
สะอาดแต่ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นเนาะแต่ที่นี่แค่150
อืม
บาท อาหารก็มีขาย เยอะแยะเลย เดี๋ยวสักพักเราก็จะเก็บเต็นท์แล้วเพราะว่าเพื่อนๆหลายหลายเต็นท์ก็ทยอยเก็บเรียบร้อยแล้ว ก่อนที่แดดจะรุนแรง
ยังไงก็ฝาก
ฝากกด ติดตามพวกเราด้วยนะคะ เดี๋ยวรอบหน้าไปไหนไม่รู้
ไม่รู้ยังไม่รู้เลย
<laughs> เดี๋ยวค่อยถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งโอเคบ๊ายบาย
Morning.
Good morning.
You? Okay.
พยุงกันไหน
ได้ลายเซ็นมาแล้วนะคะ
ได้ลายเซ็นจากลุงแจ็คแล้ว
โอเค
ได้ลายเซ็นจากลุงแจ็คเรียบร้อย ดีใจมากเลย